โอ้อาการหนักเหมือนกันนะนี่ เจ้ารถขนน้ำมันทีมงานโทรหนึ่ง เพิ่งจะได้เห็นครั้งแรกครับ โอ้เห็นแล้วรู้สึกตกใจนะครับ ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม น่าจะรออะไรอยู่นะ โอ้ย ดีนะครับคนขับไม่เป็นอะไรนะครับ โอ้ เสยตูด ใครโดนมั่งเนี่ยดู โอ้ชาติเจริญทรัพย์พ้นเว้ย ไม่มีดินด่วน <laughs> พ้นหมดแหละ นี่โดนไฟท้ายครับ อู้ดีนะ ไฟไม่ลุกครับนี่ถังน้ำมันอยู่ข้างหลังด้วย โอ้ เอารถก็ ซ่อมได้ครับ ดีครับคนไม่เป็นอะไรนะครับ ไป ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อู่อบอุ่นใจเซอร์วิสครับ อู่นี้อยู่ที่ไหนครับอยู่บ้านตะปางครับ ไปดูซุปเปอร์เกตหน่อย เฮ้ยดำ ใครนี่ ทำสีใหม่ป่ะนี่
ครับผม
อันนี้เขาวางอินเตอร์ใหม่เหรอ โอ้ไม่ใช่อินเตอร์
ไหนครับ
แผงแอร์ตัวเนาะ นึกว่าอินเตอร์ไป แผงแอร์แผงแอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แผงแอร์ใหม่
วันนี้มาคงไม่โดนอะไรนะ
ไม่ครับ
<laughs> อ๋อนี่ใส่แผงแอร์ไปใหม่
ครับตัวเก่ามัน โดนชนมา
อ๋อ
รั่ว
อันนี้สีอะไรนี่
เขียว
เขียวอะไรเขียวขี้ม้า
ครับ
สวยดีนะ ถึงไหนแล้วซุปเปอร์เกรดเรา เฮ้ยไม่ใช่ซุปเปอร์เกรดเสียตินครับ
นี่จะขัดเงาแล้ว
ฮะ
ลูกน้ำขัดเงาแล้ว
อู้ นึกว่าลงสีจริงไปแล้ว เอาสีนี้แหละ <laughs> ในรถเสียนัดรวงข้าว ฮะ
หกรอบ
ครับ วันไหนลงสีจริงนี่
มันจะพรุ่งนี้แหละ
พรุ่งนี้เลย โอ้โห อันนี้กำลัง ลูบน้ำครับ เอ้า วันนั้นโดนไหม โดนไหมวันนั้นน่ะ
ไม่โดน
<laughs> ช่างอ้วน
โดนจะได้มาอยู่นี่นี่ดง
เอ้ยหยาบเลย ช่างอ้วนโดนหิ้วครับวันนั้นน่ะ
โดนไม่ได้มาอยู่นี่หรอกไม่อยู่
สวยมากเลย
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับช่างอบ
ครับผมสวัสดีครับโอ้หายหน้าหายหนวดไปไหนนี่
โอ้โห ไม่ได้หายหรอกไม่ค่อยได้มาเฉย อันนี้ของใครนี่
ของคันนี้เลยครับ แหมกำลังจะได้ลุยเลยซุปเปอร์เกรดนี่มันจะเก็บสองคันนี่เลยพี่
นี่
ครับ
มันจะเก็บรถกระบะนี่นะ
ครับไม่งั้นก็ มันไม่โล่งสักทีอ่ะ งานเขาค้างมา
งานเยอะงานเยอะเดี๋ยวไหนรถ อบอุ่นใจไอ้รถไอ้
คันไหนครับ
เสีย ส้มโออ่ะ
ฮะ
เสียส้มโออ่ะ
ข้างหลังครับข้างหลัง
ฮะ <coughs> อันนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋ออันนี้ไม่ใช่
ใช่ครับ
อันนี้มารอบที่แล้ว นี่เหรอ เอากันชนมันอะไรนี่ สงสัยนี่แหละรถเสียนัดรวงข้าวนี่ นี่ ดูเครื่องก่อน ใช่เลยครับอันนี้ JO8E นี่ครับรถเสียนัดรวงข้าวนะครับ ก็ ลงสีพื้นไปแล้วครับ รูปยัง รูปเลยนะ โอ้เสร็จแล้วหน่อยที่ทำสีรถเนาะ นี่ครับ โอ้นี่ ข้างล่างเขาจะเป็นที่ เหมือนที่ระบายน้ำอ่ะ เวลาเขาล้างรถน้ำก็ลงไปข้างล่าง ใช่ไหมเสีย นี่ที่ล้างอัดฉีดรถโดยเฉพาะเลยเนี่ย
ห้องพ่นห้องพ่น
ฮะ
ห้องพ่น
อะไรนะ
ห้องพ่น
ห้องพ่น เอาแล้วทำไมต้องมีไอ้นี่ด้วยข้างล่างด้วยนี่ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
ล้างให้น้ำมันไหล ล้างพวกฝุ่นพวกอะไร
โอ้ล้างฝุ่น
เดี๋ยวกล่องเพลงออก
โอ
มาใส่
้ ห้องพ่นสีครับ มาตรฐานเลยทีนี้ รถเสียนัดรวงข้าวนะครับ ต่อจากอูชายใหญ่ กระบะยาว3 เมตร 6ครับ กว้างน่าจะ2 เมตร 10ฝาข้าง50อันนี้โบไฟฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่รู้เขาดูตรงไหนว่าโบไฟฟ้าโบธรรมดา คันนี้นี่คัสซีสวยมากเลยนะ รถเซนัทเนี่ย กันเซนี่ยาวเลยครับ แหนบ6นะครับ มาตรฐานของ ฮีโน่ก็จะเป็น6เอ๊ะ โอ้เขามีอันนี้ด้วย นี่ อะไรนี่ โอ้เหมือนยันเต้าแหนบเลยนี่ดู เขาทำยันเต้าแหนบหรือเปล่าเนี่ย ไม่ให้ไอ้นี่มันหักหรือเปล่า เพิ่งจะเห็นนะครับ ใช่ไหม เหมือนยันเต้าแหนบใช่ไหมครับ เนี่ย ผมว่าน่าจะใช่นะ อันนี้หูช้าง หูช้างเดี่ยวตัวนี้ ไม่ได้หูช้างคู่ครับ หูช้างเดี่ยวครับ นี่ทำสอง ฝั่งเลยนะครับนี่ เหมือนยันเต้าแหนบครับ อูไหนทำมั่งแบบนี้นะครับ เอ๊ะ แล้วสมมติว่า เวลาถอดน็อต ถอดได้ไหมสมมติว่าถ้าเกิดมันพังจริงๆ มีแต่เป่าออกตัว มันจะเป็นน็อตจับด้วยหรือว่าถอดข้างในนู่นได้ ข้างในคัสซี เนี่ยอู่นี้เขาก็จะใส่โช้คให้นะครับนี่แบบนี้ ก็เป็นผลดีกับปากนกแก้วนะครับตัวนี้ กันซี รถผมถึงแค่ตรงนี้นะผมสั่งแต่ว่าบูชายานี่เขา จัดให้แบบยาวๆเลยครับ ถังน้ำมัน150 ลิตรนั่นนี่ ใหญ่มาก สวยงามครับ คาซีสวยงาม นี่ อีกคันหนึ่งครับอันนี้เป็นตอนเดียว ชายใหญ่ขายอยู่ที่ 780,000 นะครับ เนี่ย JO7E ประมาณนี้แหละ 780,000 ถึง 800,000 นะครับ เมกา JO 7E ตอนเดียว
เพิ่งเอามาเมื่อกี้
อันนี้บอกกระจก ใหม่ของซูเปอร์เกต
ไม่ใช่
<laughs>
เขาสั่งมาแล้วครับ
สั่งมาละ
แต่เขาจะเอาไปใส่อยู่ประโคนชัย
อ๋อ แล้วนี่ของใคร
อันเก่าครับ
อ๋อนี่ที่แตก
ครับ
ก็รอชมครับจะออกมาสวยขนาดไหนเนาะคันนี้
นี่จบไปแล้ว
อุ้ยไม่ต้องใส่ล็อกนี่แหละใส่นี่ก็พอแล้ว
ประหยัดค่าเอง
<laughs> เออ
ไหนต้น
แล้วไอ้คันกระบะเขาอะ รออะไร
นะครับ
นู่นกระบะ
กระบะนั่นเหรอครับ
กระบะนั่นรออะไรช่าง
ไหนครับ
น่ะ
รออะไรยังรอผมถอดนี่แหละครับ
อ๋อรอช่าง
ครับ เพราะว่าช่วงนี้ แกบอกว่าเอาซุปเปอร์เกรสให้เสร็จก่อน
อ๋อ
ค่อยถอดให้แก
ครับ อ๋อนี่กระจังหน้าอีซูซุครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ รอติดตามกันได้เรื่อยๆครับ สวัสดีครับผม